And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้ต้องบอกว่าผมโดนโคสับขาให้ผมหลังหักมานะครับเพราะว่าบนหน้าเว็บไซต์นะครับผมคลิปที่ลงไปก่อนหน้านี้ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีที่แล้วนะครับผมไม่มีบอกนะครับว่าจะมีอีเวนต์มีกิจกรรมมาให้เราได้เล่นกันวันนี้มีแต่แพ็กเจลีกใช่ป่ะที่ประกาศบนหน้าเว็บไซต์ซึ่งปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกอีเวนต์หรือกิจกรรมอะไรพี่แกจะแบบโพสต์บนหน้าเพจบนหน้าเว็บไซต์เลยนะครับผมแต่อันเนี้ยไม่มีนะครับและตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับคลิปนี้นะเป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบนาทีนะครับผมเซิร์ฟไทยยังไม่เปิดนะครับผมไม่รู้ว่าตอนที่ลงคลิปไปแล้วเนี่ยอาจจะเปิดแล้วก็ได้นะครับผมแต่ตอนนี้ผมบินมาญี่ปุ่นนะฮะพอดีว่ามาซื้อกล้วยแขกหน้าปากซอยก็เลยเลยมาญี่ปุ่นนะฮะก็เลยรู้ ว่าเฮ้ยมันมีมันมีกิจกรรมมาจริงๆนะครับผมอันแรกเลยที่เราเห็นนะฮะก็คือ อาร์ เอส Roma Big Time Roma วนกลับมานะครับที่มีคริส สมอลลิงเนาะแล้วก็ปิเลกินี่นะครับแล้วก็แทมมี่อับราฮัมนะครับสามตัวนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมเจ็ดร้อยเอ้เจ็ดปีของโคนามิด้วยนี่นะครับ Mobile เจ็ดปีครบรอบเจ็ดปีฮะเจ็ดปีนี่ย้อนไปเอ่ออีอันนี้เท่าไหร่วะยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดปั๊มเอ่อ eFootball Mobile หรือ PES Mobile เนี่ยเริ่มต้นตอน PES สองพันสิบเจ็ดนะครับผมจนถึงตอนนี้ก็ยี่สิบสี่ก็เออนั่นแหละเจ็ดปีพอดีนะครับผม Anniversary Celebration นะครับครบรอบเจ็ดปีมีแจกอะไรครับเนี่ยอันนี้อันแรกเลยนะครับขอดูนิดนึงเลยเบคเคนบาวเออร์ทำไมแจกเบคเคนบาวเออร์ทั้งนั้นเลยทุกวันเลยเจ็ดวันน่าจะสุ่มแน่เลยน่าจะเกลือแน่เลยน่าจะแจกเกลือคนวันละกระปุกวันละกระปุกแน่เลยครับทุกคนแม่ทำไมไม่การันตีไปเลยเนาะเออเดี๋ยวดูว่าในแพ็คมีกี่ตัวนะครับมีกี่คนนะครับอ่ะมีแค่นี้เหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอดูนิดนึงนี่ฮะเบคเคนบาวเออร์ครับผมแจกฟรีมันหนึ่งตัวขอดูก่อนนะขอดูก่อนนะแล้วมีโอกาสได้สูงหรือเปล่าโอ้โหมีแพ็คใหม่ด้วยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทีละอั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 นนะครับผม Special Player List นะครับต้องขออภัยคลิปที่แล้วด้วยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยมันไม่รู้จริงๆนะครับว่าจะมีกิจกรรมอลังการแบบนี้นะครับผมหลายคนน่าจะแบบเออเก็บโทรศัพท์กลับบ้านไปแล้วนะครับไม่ได้เปิดเข้าเกมต้องขออภัยด้วยนะครับเอาเอาไปเรียกเพื่อนกลับมาเข้าเกมก่อนนะครับมีกิจกรรมนะฮะมีกิจกรรม Big Time โรม่าก่อนขอดูโรม่าก่อนนะครับโรม่าก็เป็นแพ็คเดิมนั่นแหละนะก็จะมีเอ่อ Big Time เฮ้ยแต่มันการ์ดมันสวยขึ้นปะวะหรือว่าก่อนไม่ได้หรือว่าครั้งแรกวะเนี่ยเฮ้ยเป็นแพ็คใหม่ไม่ใช่เหรอไม่ใช่แพ็ควนผมก็ว่าดิวะเฮ้ยเป็นแพ็คใหม่วะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะกลายเป็นหลอนแล้วตอนนี้ผมหลอนแล้วมึนแล้วตอนนี้เราก็ว่าไอ้การ์ดมันแปลกๆเพราะว่าเนี่ยมันหลงมันลูกหลงนะเนี่ยเพราะว่าเพื่อนๆเขามากันหมดแล้วนะครับแล้วครั้งก่อนนู้นก็จะเป็นเมสซี่ป่ะเป็นแพ็ควนแล้วอ่ะเราก็คิดว่าเฮ้ยหลังจากนี้นะครับช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้อาจจะเป็นแพ็ควนแล้วนะครับเอาตัวเก่าๆมาให้เราได้เอ่อเปิดแบบล่ากันใช่ป่ะแต่อันเนี้ยโรม่ายังไม่เคยมานะครับ Big Time เออขออภัยขอถอนคำพูดครับท่านประธานไม่มีนะนี่เป็นแพ็คใหม่นะครับทำมี่อัพคือมันอารมณ์เหมือนเป็นแพ็คเก่าเพราะว่าเราเห็นนักเตะเหล่านี้มันอยู่ใน database นานแล้วนะครับสมอลลิงเบเลกินี่แทมมี่อับราฮัมที่เป็น Big Time อยู่ในแอป database นานมากแล้วเมื่อไหร่จะมาสักทีหนึ่งอารมณ์กลายเป็นว่าแบ็คแพ็คเก่าเลยแต่เป็นแพ็คใหม่นะแพ็คใหม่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 หมดเลยนะครับโอ้โห แล้วจะเปิดตามล่ากันหรือเปล่าค่าพลังเริ่มต้น แปดสิบสาม นะครับผมน่าผมเดาว่าดิบาร่านี่น่าจะไป หนึ่งร้อยเอ็ด หนึ่งร้อยสอง นะครับผมส่วน big time สามตัวอาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะหนึ่งร้อยเอ็ด อะไรประมาณนี้นะครับผมเออเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับค่าพลังอะไรยังไงนะตอนนี้ตอนที่อัดคลิปอยู่นี่เนี่ยแอปยังไม่อัปเดตแล้วก็ยังไม่ได้เปิดตามล่ามาด้วยนะครับ real ๆสดๆเลยนะครับพร้อมกับเอ่อของเพื่อนนะครับผมที่เป็นการ์ดไฮไลท์อยู่ในแพ็คไอซ์โรมาด้วยนะครับผมส่วนอันนี้โอเคบนหน้าเว็บไซต์พี่โคเขาประกาศไปแล้วนะครับว่ามีแพ็คเจลีกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสองตัวนี้นะฮะคาวากุชินะฮะตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติญี่ปุ่นใน Winning อีเลฟเว่นนะ Winning สาม Winning สี่นะครับถ้าเกิดใครเล่นทันนะครับผมซิโต้สตอยคอฟกองหน้าของบังเกเลียนะครับผมเออต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ดูคลิปนู้นแล้วไม่ได้มาดูคลิปนี้นะครับ <laughs> ส่วน Player of the Week นะครับก็ตามที่พี่โคก็เปยมาสามตัวนะครับมีลิสเจม booster นะครับเฮ้ยมากันเยสไม่มี booster แต่ค่าพลัง เก้าสิบห้า นะครับเผลอๆอาจจะค่าพลังมากกว่าวะเนี่ยนะครับแล้วก็ของอตาลันตามี booster ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผมส่วนอิสโก้ไม่มี booster นะครับก็ตามนั้นนะครับผมแล้วก็มีลาฟาซินวานะครับที่ booster นะแต่ว่าค่าพลัง เก้าสิบสาม นะครับณตอนนี้ย้ำอีกทีหนึ่งยังไม่รู้ว่าค่าพลังตามเท่าไหร่จนกว่าจะเปิดตามล่าหรือไม่ก็รอแอป Database อัปเดตนะครับตอนที่อัดคลิปอยู่นี้ยังไม่รู้นะครับแต่เผลอๆลงคลิปไปหลายคนอาจจะรู้แล้วก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับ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 อันนี้แพ็คเก่านี่แพ็คเก่าแพ็คเก่าแล้วเบคเคนบาวเออร์ผมอยู่ไหนอะที่เปิดฟรีเมื่อกี้อ๋อมีห้าสิบตัวแล้วผมจะได้ไหมเนี่ยโอ้โห ทำไมไม่แจกการันตีเอ้ยการ์ดอะไรวะน่ะผมอยากได้มากกว่าอีกอะเฮ้ยมัน iconic moment เนี่ยเฮ้ยตาลุกวาวเลยแล้วทำไมพี่โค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 เฮ้ยแล้วมันมันแจกฟรีแล้วมันใช้ถ้าเกิดอยากได้นี่ใช้ทองเปิดเพิ่มไม่ได้นะเนี่ย oh my god อัลฟอนโซเดวิสนี่มัน iconic moment แต่เป็นการ์ดไฮไลท์แหม พี่โคช่างทำเนาะรูปการ์ดสีชมพูใครคิดถึงสีชมพูบ้างครับทุกคนแต่เป็นการ์ดไทยเป็นไฮไลท์นะต้องเอามาอัพอยู่ดีนะครับผมนี่มันไอคอน iconic moment ภาค PES เลยนะไออัลฟอนโซเดวิสใช่ป่ะเอออายุเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยยี่สิบสาม ปีนะเป็นร่างนู้นหรือเปล่าแต่เป็นการ์ดไฮไลท์นะไม่ใช่ epic ไม่ใช่ big time นะครับเป็นประเภทการ์ดไฮไลท์แต่ไม่รู้ว่าค่าพลังจะดีหรือเปล่านะครับผมแต่น่าจะน้อยกว่าเบคเคนบาวเออร์นะครับเพราะว่าค่าพลังเริ่มต้นน้อยกว่าแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็นึกว่าแรดร้อยสองฮะนึกว่าแรดร้อยสองแต่เป็นการ์ดไฮไลท์พี่โคทำไมทำอย่างนี้วะนี่มัน TeamViewer นะเนี่ยฮะคือแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดดาวรุ่งนะคือแรดฟอร์ดเนี่ยไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่ <laughs> แรดฟอร์ดดาวรุ่งไม่ใช่แรดฟอร์ดร่างร่าง PES นะครับที่ตันร้อยสองอ่ะอันนั้นคือไม่ใช่ร่างนี้อันนั้นอายุเท่าไหร่เองสิบแปด สิบเก้านี่อายุยี่สิบหกแล้วนะครับก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่เป็นการ์ดไฮไลท์แต่ทำไมพี่โคแกทำเป็นการ์ดแบบสีชมพูมาล่ะแกก็รู้นะแกก็รู้นะว่าคนเล่นเนี่ยอยากให้การ์ดสีชมพูกลับมาคิดถึงการ์ดสีชมพูกันแล้วมัดแหมเหมือนมาตบหน้าเหมือนแฟนเก่ามาตบหน้านะเหมือนเอารูปเก่าแบบไปเจอแฟนเก่าเดินไปกลางตลาดเอ๊ะเป็นไงเธออะไรเงี้ยนะเออแต่แบบว่าข้างในไม่ใช่นะครับผมข้างในมีแฟนหรือยังยังไม่มีเลยแต่จริงๆมีแล้วอะไรเงี้ยนะเพราะว่ามันเป็น <laughs> มันไม่ใช่แรดฟอร์ดร่างนั้นแต่การ์ดเอาสีเดิมมาทุกคนไม่สีเดิมแล้วเป็นการ์ด background เดิมเลยนะครับนี่สไตล์เป็น poacher นะเฮ้ยเอออย่างน้อยๆสไตล์ใช่นะครับ <laughs> แต่ค่าพลังไม่ใช่แล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วลูก้าโมดิชนี่น่าจะส่งท้ายนะครับการอำลาของโมดิชจากซูอ่าอำลาจากซานิโกเบอร์เดบิวนะครับผมโอ้ ก็เป็นการ์ดไฮไลท์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าโมดริชในภาคเก่าภาค PES เนี่ยไม่มี iconic moment นะครับไม่มีไม่มีไอคอนนะครับไม่มีการ์ดสีชมพูเนาะก็เหมือนแกรู้ข่าวนะพี่โคแกรู้ข่าวว่าโมดริชกำลังจะกำลังจะออกจากเรอัลมาดริดนะครับแต่ประเด็นคือแพ็คนี้มันมีห้าสิบตัวใช่ไหมนะครับแล้วมันเปิดฟรีเจ็ดวันนะครับสิ่งที่อยากรู้ก็คือว่าถ้าเราเปิดไปแล้วหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะมันจะสามารถใช้ทองเปิดเพิ่มได้หรือเปล่าเพราะบางคนอยากได้การ์ดสีชมพูถึงแม้ค่าพลังมันจะไม่เหมือนสีชมพูในอดีตนะครับแต่ว่าเอาสีสวยไงเออลองดูดิเผื่อฟุกครับไปฮึบสีชมพูหรือเปล่าฮึบเฮ้ยใช่สมมติว่าการ์ดมันแตกสีชมพูมันจะเป็นแบบสีชมพูอลังการไม่น่าใช่นะก็เป็นเป็นเอฟเฟกต์ของการ์ดไฮไลท์นั่นนะนะอันนี้คือเกลือครับเกลืออ่ะเกลือไปหนึ่งรอบนะแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากรู้นะครับว่าถ้าเกิดเราเปิดไปแล้วไม่ได้นะเราอยากใช้ทองเปิดเพิ่มได้ไหมมีไหมมีไหมมีไหมหายไปแล้วนะครับแพ็คหายไปเลยโถเอ้ยต้องดวงดีจริงๆถึงจะได้นะครับคุณรวยคุณมีตังก็ไม่สามารถจะจะครอบครองได้นะการ์ดสีชมพู <laughs> คุณต้องดวงดีด้วยแล้วก็เดี๋ยวต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี ถึงจะมาเปิดเพิ่มได้นะครับเออไม่มีไม่มีให้เปิดเพิ่มแต่ว่าไม่แน่นะขอไล่ดูอีเวนต์นิดนึงนะครับเพราะว่าเผื่อบางทีมันอาจจะมีอีเวนต์นะครับมาให้เราได้ได้เล่นแล้วก็เปิดเพิ่มอ๋อนี่ไงอ๋ออ๋ออ๋ออยู่ในนี้อยู่ในนี้ครับผม Objective Epic Beckenbauer คูณห้าสิบสามครับแล้วก็โอ้โหในแพ็คมันมีห้าสิบตัวไม่ใช่หรอในแพ็คมันมีห้าสิบตัวนะแต่ว่าทำไมมันแจกถึงตั้ง เจ็ดสิบ แปดสิบ ตัวเลยวะนะ Beckenbauer คูณยี่สิบเอ็ดนะครับ Special Luck Bonus นะครับยี่สิบเอ็ดครั้งคือยังไงคุณก็ได้แน่นอนป่ะแหละแบบเนี้ยถ้าเกิดใครเข้ามาเล่นขยันเล่น login นะครับยี่สิบเอ็ดก็คือสามสัปดาห์นะครับสามสัปดาห์นะครับ login นี่ Special Login Bonus นะครับผมสามสัปดาห์สามสัปดาห์คือสัปดาห์ละเจ็ดวันถ้าเกิดคุณ login ทุกวันคุณจะเปิดได้มีโอกาสเปิดยี่สิบเอ็ดครั้งนะครับแล้วในแพ็คเมื่อกี้จำได้ไหมมันมีห้าสิบตัวนะครับอันเนี้ยเปิดยี่สิบเอ็ดครั้งไปแล้วนะครับแต่ต้องวันละครั้งวันละครั้งนะครับผมแต่ถ้าอยากได้โอกาสเปิดเพิ่มนะครับเข้าไปเคลียร์เข้าไปเคลียร์ Objective ครับผมเข้าไปเคลียร์ Objective เพิ่มแล้วก็สามารถที่จะได้โอกาสเปิดอีกห้าสิบสามครั้งมันเกินแพ็คไปแล้วครับมันเกินแพ็คไปแล้วผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเปิดครบห้าสิบตัวไปแล้วเนี่ยไอตัวที่ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองมันจะเป็นใครอะมันจะเป็นนักเตะรับมาเหรอเนาะแล้วมันจะเปิดได้หรือเปล่าเปิดไม่ได้แล้วมันจะบั๊กเหรอพี่โคมันก็ให้ให้เกินคืออะไรก็เกินก็เกินนะอะไรทำเกินก็เกินอะไรทำขาดก็ขาดไปนะเนี่ยเออแต่เชื่อว่า Objective คงไม่ได้แบบมาวันนี้วันเดียวนะครับคือก็คงต้องทยอยทยอยมานะครับวันนี้สามารถเปิดได้กี่ครั้งเดี๋ยวย้อนมาดูหน้านี้ใหม่นะเห็นมีเมสซี่ด้วยเมื่อกี้เนี่ยขอดูทีละอันนะครับผมมันตื่นเต้นเหลือเกินมีหลายอันถ้าเกิดมันมีตกหล่นแต่ไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเจ็ดปี Anniversary PES Mobile eFootball Mobile นะครับผมเนี่ยฮะ Beckenbauer ตรงนี้สามนะครับแล้วก็อันนี้สามนะครับหกแล้วนะเอ่อเจ็ด แปด เก้าในลีกอีกสิบ สิบเอ็ด สิบสองโอ้สิบสาม สิบสี่ สิบอะไรวะงงแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ สาม สิบสองนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกนะครับสัปดาห์นี้สิบหกใน Objective นะครับมีสิบหกนะครับถ้าเคลียร์หมดเลยก็เปิดไอแพ็ค Beckenbauer เมื่อกี้ได้อีกเอ่อสิบหกครั้งรวม login เป็นสิบเจ็ดพรุ่งนี้สิบแปด สิบเก้าไล่ไปนะครับผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถเปิดได้แบบห้าสิบตัว หกสิบ ครั้งนะครับผมหกสิบเจ็ดสิบ ครั้งเนี่ยในสัปดาห์นี้ไม่ใช่นะทยอยนะครับผม Objective นี่ สิบสี่ป่ะสิบสี่เนาะก็ต้องรอนะครับแต่ถ้าเกิดใครดวงดีคุณก็จะสามารถเปิดได้ก่อนนะครับก็ไปเคลียร์ Objective พวกนี้ให้หมดนะครับผมเออเราก็จะเปิดได้ผมว่าหลายคนคงอยากได้พูนะครับผม <laughs> ไม่ใช่อยากได้เบคเคนบาวเออร์หรอกนะเอออันนี้หนึ่งอย่างเท่านั้นเองนะครับที่เป็น Objective นะครับเดี๋ยวไล่ดูอีกนะครับว่ามีอะไรบ้างฮะขอไล่ดูอีกนะครับเบคเคนบาวเออร์มี ห้าสิบ ตรงนี้ ห้าสิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วทัวร์อีเวนต์ก็เหมือนเดิมนะครับก็แจกของรางวัล item up จี พี ต่างๆ นานาเหมือนเดิมนะครับผมเอ่อส่วนทีมอีเวนต์ก็คงแจกทองเหมือนเดิม Time Attack Event นี่ไงที่บอกว่า bug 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 Time Attack Event นะครับก็คืออีเวนต์สามวินาทีเนาะยิงประตูให้มากที่สุดนั่นแหละก็จะมี Gold Silver Bronze นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมก็อีเวนต์นี้เหมือนเดิมนะครับเอ่อที่เคยมาแล้วนะครับแล้วก็มีแพ็ค Anniversary Pack PES สองพันยี่สิบเอ็ด Show Throwback Avatar โถเอ้ยเราก็นึกว่าแพ็คเก่า PES สองพันยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มาขายพี่โคแกก็รู้ว่าพวกเราคิดถึง PES สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเอารูปแฟนเก่ามาให้ดูแต่ว่าไม่ให้ไปหาเนี่ยเพราะว่าเอาแค่รูปมาเอาแค่อวตารมาทุกคนเดี๋ยวไปดูนี่เป็นไงวะขายตรงไหนวะเนี่ยตรง shop นี้แน่เลยนี่ไงครับนี่ไงครับในแพ็คตรงนี้นะฮะก็จะมี PES สองพันยี่สิบ Throwback นะครับของรูปอวตารนะครับของเมสซี่อ่ะแล้วเอาเมสซี่การ์ดสีชมพูมาขายด้วยนะแล้วก็มีชุดนะครับชุดแข่งนะครับผมของ eFootball PES สองพัน เอ้ยไม่ใช่สิ PES สองพันยี่สิบ นะครับที่เป็นสีชมพูเนาะอ่าสีชมพูเวลาเราเปิดการ์ดไอคอนใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยนะก็จะเป็นนักเตะที่แบบใส่เสื้อสีชมพูมานะครับผมก็เอามาขายนะครับเอาไปแข่งนะครับไม่ได้หมายความว่าเอาการ์ด epic เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้เอาไม่ได้หมายความว่าเอาการ์ดไอคอน Iconic Moment กลับมาขายกลับมาเปิดนะไม่ใช่นะเอาแค่แบบว่ารูปเก่ารูปเก่าๆเป็นรูปเก่านะครับแต่ว่าตัวตนไม่ใช่นะครับผมแค่รูปเฉยๆนะครับเออเนี่ยครับได้แค่นี้นะครับผมเออประมาณนี้นะครับนี่ฮะเสื้อสวยๆนะครับผมตอนเปิดไอคอนนะใครเล่นทันจำได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็แม่ธีมฮะธีมเป็นแค่ธีมนะครับผมธีมตอเต่านะตอสระอีตอรอลือสระอีมอม้าไม่ใช่นอหนูนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วมีแพ็คอะไรเพิ่มไหมไม่มีไม่มีนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมในแพ็คนี้นะครับโอ้โหหลงกลเธอแล้วหลงกลเธอแล้วไม่รู้ว่าเซิร์ฟไทยเปิดหรือยังนะนะตอนที่อัดคลิปอยู่นี้นะครับผมแต่ตอนนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมครบรอบ เจ็ด ปีนะครับของโคนามิอ่า PES Mobile สู่ eFootball นะครับใครเล่นทันตั้งแต่ PES สองพันสิบเจ็ด นะครับก็รายงานตัวด้วยนะครับเนี่ยครับ Beat the Clock นะครับผมทำ Attack Event นะครับก็เข้าไปเล่นได้ครับผมอ่าอันนี้มาสักทีนะครับไฟปั๊มได้นะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนหลายคนน่าจะเอ่อถ้าปล่อยยาวไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเนื้อหาเยอะเกินไปหรือว่าเอ่อไปดูลึกเกินไปเดี๋ยวหลายคนที่จะดูคลิปคลิปก่อนหน้านี้ที่ลงไปเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับอาจจะสับสนนะครับก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนถ้าเกิดมันตกหล่นยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีคลิปเพิ่มเติมอีกเพราะว่าตอนนี้ผมบินมาที่ญี่ปุ่นอยู่นะครับเซิร์ฟไทยไม่แน่ใจว่าเปิดหรือยังนะครับณตอนที่อัดคลิปนี้แล้วตอนที่ลงคลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปไล่ล่าเปิดหาการ์ดชมพูกันต่อคลิปหน้าดีกว่าครับเพลินดีผมว่าสนุกแน่นอน